ดอนพุดจัดแข่งขันเชฟกระทะเหล็ก รังสรรค์วัตถุดิบ ผักโมโรเฮยะ เห็ดมิวกี้ เห็ดยามาบูชิตาเกะ และวัตถุดิบประจำถิ่น ในวันนี้ที่บริเวณหอประชุมอำเภอดอนพุด จังหวัดสระบุรี ได้จัดให้มีการแข่งขันทำอาหาร โดยมีโจทย์ในการแข่งขันคือ การนำวัตถุดิบ ทั้งผักโมโรเฮยะ เห็ดมิวกี้ เห็ดยามาบูชิตาเกะ และวัตถุดิบประจำถิ่นของอำเภอดอนพุด นำมาประสมอาหารคาวและอาหารหวาน เพื่อรังสรรค์เมนูใหม่ สร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวในการประกอบอาหาร โดยการประยุกต์อาหารภายใต้ความคิดสร้างสรรค์ในรูปแบบ FINE DINING อาหารที่สัมผัสด้วยมือ เห็นด้วยตา รับรสด้วยลิ้น ได้ยินด้วยหู รู้สึกด้วยใจ นายพัชรพัชร์ ศรีธัญญนนท์ นายอำเภอดอนพุดได้กล่าวว่า มีทีมเข้าร่วมแข่งขันจากหมู่บ้านทั้งหมดของอำเภอดอนพุด 28 หมู่บ้าน 28 ทีม ทีมละ 5 คน เพื่อค้นหาแนวคิดสร้างสรรค์สำหรับเมนูอาหาร เพื่อนำไปต่อยอดและสร้างคอร์สสำหรับ FINE DINING ในร้านอาหารของอำเภอดอนพุด ซึ่งอยู่ในระหว่างขั้นตอนดำเนินการเปิดร้านภายใต้ชื่อพยัญชนะ พื้นที่ของอำเภอดอนพุดมีสภาพเป็นที่ราบลุ่ม ประกอบกับพื้นที่ส่วนใหญ่ของอำเภอดอนพุดจะทำนา คิดเป็น 92% ของพื้นที่ทั้งหมด ซึ่งประสบปัญหาน้ำท่วม น้ำแล้ง ไม่เพียงพอต่อพื้นที่การเกษตรเป็นประจำทุกปี จึงได้มีการแนวคิดแก้ปัญหา ส่งเสริมให้ประชาชนทำการเกษตรมูลค่าสูง โดยการปลูกผักโมโรเฮยะ เห็ดมิวกี้ เห็ดยามาบูชิตาเกะ และข้าวเจ๊กเชยเสาไห้ โดยมีบริษัทดอนพุด เอ็นเตอร์ไพรส์ วิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด เป็นผู้รับซื้อสินค้าทางการเกษตรทั้งหมด โดยบริษัทดังกล่าวจะทำให้คนในชุมชนสามารถเป็นเจ้าของร่วมกัน อีกทั้งยังคืนกำไรสู่สังคมในการดำเนินกิจกรรมสาธารณประโยชน์ ช่วยเหลือพัฒนาและต่อยอด พงษ์ ปานรุ่ง ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน
จริงๆแล้วงานวันนี้ฮะที่เราจัดขึ้นมาเนี่ยเพียงเพื่อให้ 28 หมู่บ้านได้ออกแบบเมนูนะฮะโดยที่เราใช้วัตถุดิบหลักเป็น 4 อย่างครับ อย่างแรกก็คือผักโมโรเฮยะ ผักโมโรเฮยะคือผักราชาเป็นราชาของวิตามิน ซึ่งเป็นผักที่อำเภอดอนพุดกำลังจะส่งเสริมให้เกษตรกรของอำเภอดอนพุดเนี่ยปลูกเพื่อที่จะเป็นพืชทางเลือกเป็นเกษตรท ค่าสูงอย่างที่สองครับเราเลือกใช้เห็ดมิวกี้เห็ดมิวกี้คือเห็ดที่มี คุณประโยชน์ที่มีโปรตีนสูงเป็นระดับ1 ใน 3ของโลก อย่างที่สามคือเห็ดยามาบูชิตาเกะครับเห็ดยามาบูชิตาเกะเป็นเห็ดที่ เป็น มีคุณประโยชน์ในการบำรุงสมองที่สูงอย่างที่สี่ครับก็คือเป็นข้าวเกล็ดเชยซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรที่เป็น GI ของจังหวัดสระบุรีครับผมก็เป็นข้าวที่มีน้ำตาลต่ำเหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน ที่เราจัดงานของวันนี้ขึ้นมาเนี่ยเพียงเพื่อว่าเราจะได้มีเมนูใหม่ๆเอาไปประกอบในการจัดทำร้านอาหารในรูปแบบหนึ่งซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นเลยในภาคกลางครับร้านอาหารในรูปแบบนี้คือร้านอาหารที่เรียกว่า Fine Dining Fine Dining คือการจัดจานที่สวยงามการรังสรรค์การออกแบบการผนวก ระหว่างวัตถุดิบต่างๆออกมา
ครับ อันนี้เพิ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกใช่ไหมครับ
การแข่งขันเชฟกระทะเหล็กจัดเป็นครั้งแรกครับแต่ เมนูอาหาร Fine Dining เนี่ยเราเคยจัดไปแล้วครั้งหนึ่งตอนที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมาโครงการจังหวัดเคลื่อนที่เมื่อวันที่ 20 ของเดือนที่แล้วครับ
ก็มีการประกวดรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมรางวัลที่1ของเราก็จะได้รับรางวัล 3,000 บาทพร้อมกับใบประกาศนียบัตรรางวัลที่2 2,000 บาทรางวัลที่1 1,000 บาทแต่ว่าเรามีเมนูคาว 28 เมนูเมนูหวานอีก 28 เมนูครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเลือกเอาเมนูที่ 1 2 3 ของคาว 1 2 3 ของหวานแล้วก็เอามาปรับเอามาตกแต่งใหม่เอามาทำเรื่องราวใหม่เพื่อที่จะเอาเข้าไปสู่เมนูหลักของคอร์สในร้านอาหาร Fine Dining ครับ
มีความคาดหวังมากน้อยแค่ไหนครับกับเมนูใหม่ๆครับ
จริงๆแล้วเราเองเราทำได้ประมาณ5คอร์สแล้วครับแล้วก็เราคิดว่าจินตนาการโดยที่ไม่ปิดกั้น ของชาวบ้านของแม่ครัวที่วันนี้ผมจะเรียกเขาว่าเชฟครับว่า ถ้าเราไม่ปิดกั้นเขาย่อมจะต้องมี จินตนาการใหม่ๆออกมาแน่นอนครับผมแล้วก็เมื่อวานผม แอบเห็นฮะว่าเริ่มมีคุกกี้โมโรเฮยะ ซึ่งตัวผมเองผมก็นึกไม่ถึงเช่นกันที่บุ๋มพัฒนาการอำเภอก็นึกไม่ถึงเช่นกันว่าจะมีคุกกี้โมโรเฮยะแล้วก็เมื่อกี้บูธแรกที่เราไปเริ่มจะมีขนมปากหม้อโมโรเฮยะโดยการเสิร์ฟบนหม้ออันนี้ผมก็นึกไม่ถึงเหมือนกันครับมันเป็นเรื่องดีของคำว่าจินตนาการผมที่ถ้าเราไม่ปิดกั้นเดี๋ยวมันจะมีเรื่องใหม่เกิดขึ้นมาเสมอครับ
เราจะมีการนำเสนอเมนูใหม่ๆเนี่ยต่อสายตาหรือว่าให้ทุกคนได้ลองลิ้มชิมรสยังไงบ้างครับ
เรามีความตั้งใจครับผมว่าภายในประมาณ 3 เดือนถึง 5 เดือนนี้เราจะเปิดร้านอาหารร้านหนึ่งเป็นร้านอาหาร Fine Dining ที่แรกของจังหวัดสระบุรีและที่แรกของภาคกลางด้วยซ้ำโดยที่เป็น การรวมของบริษัทที่มีเจ้าของโดยประชาชนอำเภอดอนพุดทุกคน ร้านอาหารของเราจะมีชื่อว่าพยัญชนะ ที่ผมตั้งชื่อว่าพยัญชนะ เนื่องจากว่าเราอยู่จังหวัดสระบุรี มีสระแล้วก็ต้องมีพยัญชนะ ให้สระกับพยัญชนะมารวมกัน เพื่อที่จะกลายเป็นคำ แล้วคำคำนี้คำจะมีความหมายและคำจะมีความอร่อย นอกเหนือจากสระบุรี นอกเหนือจากพยัญชนะที่เรามีแล้ว เราก็จะมีร้านขายของฝาก ชื่อว่าร้านวรรณยุกต์ครับ
ครับอยากให้ท่านนายอำเภอ
จังหวัดสระบุรีก็จะมีสระมีพยัญชนะ แล้วก็มีวรรณยุกต์ด้วยครับ
ครับอยากให้ท่านนายอำเภอฝากถึงอาหารเมนูใหม่ๆให้ประชาชนได้รู้หน่อยครับ
เมื่อครั้งก่อนเรามี 5 คอร์สอาหารเมนูครับ แต่ว่า มันจะเป็นการผนวกรวมกันครับ ระหว่างผักโมโรเฮยะ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นผักราชา ราชาของวิตามิน แล้วก็อำเภอดอนพุดเราคิดว่ามันเป็นผักที่ดีที่สุดในโลก มีเห็ดมิวกี้ มีเห็ดยามาบูชิตาเกะ แล้วก็มีข้าวเจ็ดเชย 4 อย่างที่รวมกันมาเป็นวัตถุดิบ คุณภาพสูง คุณประโยชน์สูง และในอนาคตจะมีมูลค่าสูงด้วย ก็คิดว่าการรังสรรค์ของชาวบ้านของเชฟกระทะเหล็กของอำเภอดอนพุดจะสามารถทำเมนูที่แปลกใหม่ โดยที่ ผมคิดว่าแม้กระทั่งท่านพนักงานอำเภอท่านปลัดอาวุโสรวมถึงตัวผมเองด้วยก็คาดไม่ถึงครับ ก็ ตอนเที่ยงครับจะมีการโชว์ออกมาว่า เมนูอาหารต่างๆที่ชาวบ้านที่เชฟแต่ละคนรังสรรค์ออกมาจะน่าทานขนาดไหน